ท่านผู้ชมสังเกตเห็นไหมครับ โต๊ะบูชาจะลงมาอยู่ข้างล่างนะครับจะอยู่ระหว่างการปรับปรุง นะครับ ด้านบนนะครับ ท่านผู้ชม เห็นไหมครับนะครับ หมักทัน มีลูกน้อยลูกใหญ่
จ้าสามถุงห้าสิบ
สามถุงห้าสิบนั่น
จ้าเจ็ดกระสอบ
มีลูกน้อยลูกใหญ่ดูฝุ่นตลบเลยลมแรงมากนะครับ วันนี้ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับอ้าวเสียง โอ้นี่เสียงอันนี้แหละครับนี่ เสียงดอกทานตะวันนี้แหละครับ ก็จะมีรูปเหมือนหลวงปู่ ให้กราบไหว้ขอพรนะครับ อยู่ตรงจุดนี้เยอะนะครับท่านผู้ชมขณะหลวงปู่ไม่อยู่นะครับ หลวงปู่ไม่อยู่ แต่คนก็เยอะมากเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งดรับกิจนิมนต์นะครับ แต่ว่าวันนี้นี่ที่หลวงปู่ไม่อยู่ก็เพราะว่าหลวงปู่ลงไปกรุงเทพไปตรวจสุขภาพประจำปีนะครับท่านผู้ชมกิจนิมนต์ก็มีนู่นครับวันที่ สิบเก้า มกราคมหกตรงนี้ครับ คนเยอะมาก ครับมา กราบไหว้ขอพรรูปเหมือนหลวงปู่แล้วก็มีคาถา พลิกชีวิตครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องก๊อกก๊อกนิวครับ วันนี้วันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ผมอยู่ที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโท บ้านแกเปงตำบลเชียงเครือ อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ผมมาถึงที่นี่วันนี้ก็ ช่วงบ่ายๆนะครับท่านผู้ชม ลมแรงมากเลยตอนนี้นะครับ อยู่ตรงนี้นี่ก็คือรูปเหมือนหลวงปู่ศิลาสิริจันโท องค์ใหญ่องค์นั่งนะครับท่านผู้ชมผมมาวันนี้มีการเปลี่ยนแปลง นิดหน่อยนะครับท่านผู้ชมสังเกตเห็นไหมครับ โต๊ะบูชาจะลงมาอยู่ข้างล่างนะครับ นี่นะครับตอนนี้ใครที่ จะกราบนมัสการหลวงปู่ศิลาสิริจันโทก็จะกราบอยู่ข้างล่างมีป้ายติดตรงนั้นนะครับว่าห้ามขึ้นไปเพราะว่า น่าจะอยู่ระหว่างการปรับปรุง นะครับด้านบนนะครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับนะครับ ข้างบนนะกำลังจะมีมีการปรับปรุงอยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับท่านผู้ชม ผมมาถึงก็จะเป็นว่างๆอยู่นะครับเท่าที่ผมทราบมา ก็คือ ช่วงนี้นะครับหลวงปู่ลงไปที่กรุงเทพนะครับผมเห็นในเพจลงหลวงปู่ไป ตรวจสุขภาพ ประจำปีที่โรงพยาบาลศิริราชนะครับคุณผู้ชม นะครับกำหนดการที่จะกลับมา ก็น่าจะเป็น วันพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ด้านในนะครับท่านผู้ชม แล้วก็จะไปดูข่าวสารว่า ช่วงเดือนนี้ หลวงปู่จะไปไหนหรือเปล่าเท่าที่ผมทราบก็คือกิจนิมนต์ ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ แปด หลวงปู่จะไม่รับกิจนิมนต์นะครับ เดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งนั้นนะครับ นะครับ ตรงด้านหน้าผมตรงข้างหอระฆังนี้ก็จะเป็น รูปเหมือนองค์ยืนของหลวงปู่นะครับจะสร้างขึ้นตรงนี้ครับท่านผู้ชม ก็กำหนดแห่รูปเหมือนองค์ยืนหลวงปู่ก็ช่วงเดือนเมษายนนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไป ด้านในนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็ข้ามมาฝั่งนี้แล้วโอ้หมักทัน มีลูกน้อยลูกใหญ่
ค่ะสามถุงห้าสิบ
สามถุงห้าสิบเนี่ย
จ้ะเก็บกระสอบ
มีลูกน้อยลูกใหญ่
ชิมก่อนนะคะพี่ ลูกน้อยแซ่บ
ครับ <laughs> ลูกน้อยบ่แซ่บครับ เออ
เก็บกระสอบก่อนได้นะคะ
มะเขือเครือ นี่นะครับ ประตูเข้าท่านผู้ชม มีแผงลอตเตอรี่เยอะแยะเลย ตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาทางด้านในฝั่งทางกุฏิหลวงปู่แล้วนะครับท่านผู้ชมดูฝุ่นตลบเลยลมแรงมากนะครับวันนี้ มาดูกังหันเนี่ย ดูลมแรงมากเลยนะครับ กังหันดอกทานตะวันหมุน อย่างเร็วเลย อยู่ที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับอ้าวเสียง โอ้นี่เสียงอันนี้แหละครับนี่ เสียงดอกทานตะวันนี้แหละครับดัง เพราะลมมันหมุนแรงท่านผู้ชม ทีแรกผมก็นึกว่าเสียงสังกะสีอยู่ทางโน้นนะครับ อยู่ทางด้านหลังไม่ใช่นะครับเป็นเสียง ดอกทานตะวันนี้แหละครับ มันหมุนแรงเกินไป อยู่ตรงหอระฆังนะครับท่านผู้ชม สวยงามมากสวนหย่อมนะครับ เดี๋ยวเราไปด้านในนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้ก็จะเป็นลานพญานาค พญาสุวรรณนาคราชนะครับ พญาสุกกนาคราชแล้วก็ ปู่เวสสุวรรณนะครับ มีคนมากราบไหว้ขอพรเยอะเลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในนะครับ ลมแรงมากเลยท่านผู้ชม ลมแรงจริงๆครับเนี่ย ดูลม โอ้น้ำมาถึงนี่เลยนะครับน้ำพุ อยู่ตรงกุฏิของหลวงปู่นะครับ ปลิวมาถึง พญานาคเลยนะครับเหมือนได้รับน้ำมนต์เลยท่านผู้ชม นี่ครับนี่ตอนนี้น้ำ ปลิวมาถึงทางนี้หมดเลยนะครับ นี่น้ำพุนะครับ อยู่ตรงกุฏิของหลวงปู่นะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในนะครับ ตอนนี้ผมเข้ามาด้านในธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทแล้วนะครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับสายบุญเดินทางมาเรื่อยๆนะครับเข้ามากราบไหว้ขอพร รูปเหมือนหลวงปู่อยู่ด้านในนะครับอยู่ตรงนี้นี่ก็เยอะครับท่านผู้ชมตรงจุดนี้เราก็มากราบไหว้ขอพรหลวงปู่ครับ ก็จะมีรูปเหมือนหลวงปู่ ให้กราบไหว้ขอพรนะครับ อยู่ตรงจุดนี้ ร่วมทำบุญกับหลวงปู่ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปทางนั้นนะครับทางโน้นก็จะ ร่วมทำบุญกับหลวงปู่ได้เหมือนกันนะครับตรงจุดนี้ก็จะมีพระคุณเจ้า รดน้ำมนต์ แล้วก็ให้พรนะครับ คนเยอะนะครับท่านผู้ชมขณะหลวงปู่ไม่อยู่นะครับ หลวงปู่ไม่อยู่แต่คนก็เยอะมากครับ นี่ครับ ก็มีรูปเหมือนหลวงปู่อยู่ให้เรากราบไหว้ขอพรนะครับพระคุณเจ้าก็ รดน้ำมนต์ให้ครับ แล้วก็มีวัตถุมงคลแจกมีรูปภาพมีป้ายผูกแขนครับ อันนี้คือตารางกิจนิมนต์ของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งดรับกิจนิมนต์นะครับ แต่ว่าวันนี้นี่ที่หลวงปู่ไม่อยู่ก็เพราะว่าหลวงปู่ลงไปกรุงเทพไปตรวจสุขภาพประจำปีนะครับท่านผู้ชม เวลาเข้ากราบหลวงปู่ก็ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบนาฬิกา สามสิบ นาที เท่านั้นนะครับ ทุกวัน นะครับ ยกเว้นติดกิจนิมนต์หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลง แล้วแต่สถานการณ์นะครับท่านผู้ชม กิจนิมนต์ก็มีนู่นครับ วันที่ สิบเก้า มกราคม หกแปด ก็ที่ธรรมอุทยานนะครับ แล้วก็วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งานบุญประทายข้าวเปลือก วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่ที่ลพบุรีนะครับ วัดป่าเทพเนรมิตนะครับ วันที่ เก้า กุมภาพันธ์ก็ วัดสามสิงห์ครับ วันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ แห่รูปเหมือน หลวงปู่นะครับ ก็น่าจะเป็นรูปเหมือนองค์ยืนนะครับท่านผู้ชม ดูตรงนี้ครับ คนเยอะมาก ครับ มากราบไหว้ขอพรนะครับ เรามากราบแล้วเราก็จะได้รูปของหลวงปู่แล้วก็ฝ้ายผูกแขนนะครับ นี่ครับ ครับ รูปเหมือนหลวงปู่นะครับ รูปเหมือนหลวงปู่แล้วก็มีคาถา พลิกชีวิตครับ จากหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ นี่แหละครับ คือบรรยากาศที่ ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทในวันนี้นะครับ ตอนนี้ผมออกมาด้านนอกแล้วนะครับท่านผู้ชมลมแรงมากเลยนะครับ ดูแรงจริงๆฝุ่นกระจายเลย น้ำพุนี่ก็ ปลิวกระจายไปทั่วบริเวณ ลานพญานาคเลยนะครับ ท่านผู้ชมเหมือนได้รับน้ำมนต์อยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ